สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ OR หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัท OR กำลังเตรียมปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญเพราะคุณดิษทัศน์ปัญญารชุนประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนปัจจุบันจะหมดวาระในวันที่ 11 ธันวาคม 67 ทางคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานกรรมการของ OR เปิดเผยว่าที่ประชุมบอร์ดบริษัทเมื่อ 19 พฤศจิกายนได้เลือกหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ให้เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่และเมื่อประชุมพิเศษในวันที่ 29 พฤศจิกายนก็ได้กำหนดค่าตอบแทนและเงื่อนไขจ้างงานซึ่งจะต้องรอการอนุมัติจากกระทรวงการคลังก่อนดำเนินการเซ็นสัญญาและแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ คุณปีกทองทองใหญ่อายุ 57 ปีปัจจุบันเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติของปตท.และมีประสบการณ์ในตำแหน่งผู้บริหารหลากหลายบทบาทเช่นกรรมการบริหารความเสี่ยงของ PTT Global Chemical และรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลยุทธ์ธุรกิจปิโตรเลียม ในส่วนของผลประกอบการ OR ใน 9 เดือนแรกของปี 67 มีกำไรสุทธิ 4,651 ล้านบาทลดลง 57.3% จากปีก่อนโดยมาจากการแข่งขันในตลาดที่สูงและราคาน้ำมันที่ลดลงแม้ธุรกิจไลฟ์สไตล์จะยังคงแข็งแกร่ง ในด้านกลยุทธ์ธุรกิจ OR ยังคงเน้นที่ 3 กลุ่มหลักคือ Mobility ไลฟ์สไตล์และ Global Market โดยได้เปิดตัวแผนปฏิรูปดิจิทัล Digital Transformation Journey เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง คุณดิษทัศน์ยังได้ฝากข้อคิดถึงคุณปีกทองว่าให้รักองค์กรกล้าหาญและซื่อสัตย์พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและย้ำถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่จะถูกเปลี่ยนแปลง OR จะต้องกล้าก้าวออกจากจุดเดิมเพื่อเติบโตอย่างยั่งยืนและปรับตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ